ในขณะเดียวกันนะคะยังมีรายงานออกมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะมาดูรายงานเกี่ยวกับเรื่องของเสียงโหวตเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็จะมีการลงมติกันแล้วเนี่ยนะคะสำหรับร่างพรบงบประมาณเนี่ยก็มีรายงานออกมาจากรัฐสภาแล้วค่ะว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณนั้นนะคะที่ได้มีการอภิปรายกันมาตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมต่อเนื่องมาวันที่หนึ่งแล้วก็จะสิ้นสุดลงในวันนี้นะคะวันสุดท้ายเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการอภิปรายฝ่ายค้านก็มุ่งเน้นนะคะนำเสนอในหัวข้อการจัดสรรงบประมาณที่เอื้อให้กับพวกพ้องสอบไปในทางทุจริตประพฤติมิชอบและจากนั้นก็จะมีการลงมติในวาระที่หนึ่งว่าจะรับหลักการหรือว่าไม่รับหลักการนะคะตามกฎหมายคือถ้าว่าจะรับหลักการเนี่ยก็ต้องใช้เสียงของสสค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เกินกึ่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันนะคะมีเสียงสสอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงโดยเสียงเกินเนี่ยกึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยสามสิบเก้า เสียงค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติพรรคเพื่อชาติพรรคพลังปวงชนไทยพรรคไทยศรีวิไลที่รวมเสียงกันได้สองร้อยแปดเสียงและกำลังพยายามรวบรวมเสียงจากพรรคเล็กนะคะที่มีสิบแปดเสียงและก็กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสอีก สิบหกถึงสิบแปด เสียงที่เคยแสดงท่าทีว่าจะโหวตคว่ำงบประมาณร่วมกันกับพรรคฝ่ายค้านเพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแต่ว่าในขณะนี้ค่ะในขณะนี้ในกลุ่มพรรคเล็กสิบแปดเสียงมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเกิดเสียงแตกนะคะภายในกลุ่มระหว่างกลุ่มที่จะลงคะแนนเสียงไม่รับหลักการกับกลุ่มที่จะของงดออกเสียงในขณะที่อีกบางส่วนนะคะก็มีท่าทีว่าจะกลับไปสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลรวมไปถึงเสียงจากพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วค่ะที่ไม่มีความเป็นเอกภาพทั้งหมดเนื่องจากว่ามีกลุ่มที่แสดงท่าทีต้องการย้ายพรรคการเมืองอย่างเช่นกลุ่มสสศรีสะเกษนะคะจากพรรคเพื่อไทยสามเสียงและก็กลุ่มงูเห่านะคะงูแฝงที่ถูกทาบทามจากบางพรรคการเมืองที่ได้มีสัญญาใจต่อกันนะคะกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลบางคนโดยกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวแปรสำคัญหนึ่งค่ะที่อาจจะไม่ได้โหวตไปในทิศทางเดียวกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด และนอกจากนี้นะคะผู้ฟังคะท่าทีของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยที่ได้ลดท่าทีแข็งกร้าวลงและก็เห็นว่าเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องนำไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับชาวบ้านนำไปพัฒนาประเทศหากพร้อมใจกันไปในทิศทางที่ไม่รับหลักการเลยเนี่ยทั้งๆที่สถานะยังอยู่ฝ่ายรัฐบาลอาจจะทำให้ส่งผลเสียในทางการเมืองขณะเดียวกันก็เริ่มมีการวางบุคคลเข้าไปอยู่ในโควต้ากรรมาธิการงบประมาณแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสกลุ่มของพรรคเล็กที่เสียงแตกแล้วก็กลุ่มสวิงโหวตในพรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ถ้าหากว่าไม่พร้อมใจเทไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลต่อการลงคะแนนเสียงทันทีค่ะที่จะทำให้ร่างพรบงบประมาณนะคะผ่านในวาระแรกไปได้ ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ได้มีการจัดสรรโควต้าของแต่ละพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณที่มีทั้งหมดนะคะหกสิบสี่คนด้วยกันก็จะแบ่งสัดส่วนแล้วค่ะเป็นครม.สิบหกสัดส่วนสสเนี่ยสี่สิบแปดคนนะคะก็ประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยเลยค่ะประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยสิบสามพรรคพลังประชารัฐสิบภูมิใจไทยหกก้าวไกลห้าประชาธิปัตย์ห้าเศรษฐกิจไทยสองชาติไทยพัฒนาหนึ่งเสรีรวมไทยหนึ่งประชาชาติหนึ่งเศรษฐกิจใหม่หนึ่งพรรคเพื่อชาติหนึ่งแล้วก็รวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งแล้วก็พลังท้องถิ่นไทยเนี่ยอีกหนึ่ง ก็มีรายงานว่าการจัดสรรโควต้ากรรมาธิการในพรรคเพื่อไทยนะคะสิบสามคนก็มีการใช้ระบบการคัดเลือกที่มาจากส่วนกลางแล้วค่ะที่มีหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคแล้วก็คณะแกนนำคณะที่ปรึกษาที่มีบทบาทในพรรคเป็นผู้คัดเลือกนะคะผู้ที่มีความเหมาะสมจะมาเป็นกรรมาธิการที่จะมีสัดส่วนทั้งจากสสแล้วก็คนนอกที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นกรรมาธิการด้วยซึ่งแตกต่างไปจากการจัดสรรครั้งที่แล้วค่ะที่จะให้โควต้าแต่ละภาคเนี่ยเสนอชื่อผู้ที่มีความเหมาะสมไปเป็นตัวแทนของกรรมาธิการงบประมาณนี่แหละค่ะนะคะก็รอตามกันดูนะคะกับเสียงโหวตในวันนี้แหละค่ะกับร่างพรบงบประมาณปีหกหก